วันนี้แม่ต้มมันค่ะ ว้าว น่ากินจริงๆ อันนี้เรียกว่ามันผักกาดค่ะ อันนี้มันกระต่าย คนขายเขาเขียนไว้นะคะ ว่ามันกระต่าย ส่วนอันนี้มันม่วงค่ะ เดี๋ยวเราลองไปกินกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ อืม นงเยาก็ซื้อมาสามอย่างเลย ก็ต้มแล้วทั้งหมด เดี๋ยวลองไปชิมดูค่ะว่ามันกระต่าย มันม่วง มันผักกาด รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ลองปอกเปลือกออกมาแล้ว มันกระต่าย มันม่วง มันผักกาด อันนี้ก็มันกระต่ายค่ะ ดูท่าทางมันจะน่าอร่อย นงเยาก็เลยปอกมาสองอัน เดี๋ยวไปชิมกันค่ะว่าอร่อยขนาดไหน มาค่ะ มาลองชิม มันผัก เอ่อ อันนี้เป็นมันกระ มันกระต่าย มันผักกาด มันม่วง แล้วก็มันกระต่ายค่ะ เดี๋ยวลองมากินกันนะคะว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ซื้อมาเมื่อวานจากตลาดนัดค่ะ เดี๋ยวลองที่มันผักกาดก่อนนะคะ สีมันขาวๆ อืม เนื้อละเอียดมากเลยค่ะ อืม หวาน อันนี้หวานเนื้อละเอียดค่ะ เนี่ยค่ะ หวานแล้วก็เนื้อละเอียดมันผักกาด อันนี้มันกระต่ายค่ะ เดี๋ยวลองชิมมันกระต่าย ดูท่าทางเนื้อก็ละเอียดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองชิม อืม เนื้อละเอียดค่ะ แต่ว่าไม่หวาน ไม่หวาน ไม่หวานเท่ามันผักกาด เดี๋ยว มันม่วง อันเนี้ยเคยกินบ่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูว่า เอ่อ สามอย่างนะคะ มันผักกาด มันกระต่าย มันม่วง อะไรมันจะแบบรสชาติแบบ อืม ความหวาน ความนุ่ม อันไหนมันจะมีมากกว่ากัน อืม มันม่วงก็นิ่มค่ะ นิ่ม แล้วก็หวาน หวานกว่ามันกระต่าย ถ้าเทียบความหวานนะคะ ถ้าเทียบความหวาน มันผักกาดหวานที่สุด แล้วก็ลองมาก็คือ มันม่วง ส่วนมันกระต่ายเนี่ยค่ะ หวานน้อยที่สุด แล้วก็เนื้อ เนื้อละเอียดน้อยกว่ามันกระต่าย แล้วก็มันม่วงค่ะ แต่ทั้งหมดเนี่ยค่ะ สาม สามชนิดเนี่ยค่ะ สามประเภทเนี่ย นงเยาว์ชอบมันผักกาดมากที่สุด อร่อย เนื้อละเอียด แล้วก็ เอ่อ หวานกำลังดีค่ะ อืม เยี่ยมค่ะ
เนี่ยเนี่ยมันก็เข้า พอเราไม่ได้ใส่
ลองหาซื้อมาทานกันได้นะคะ